สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ค่ะ มันคือแบบล้นเฟรมอะแก ชุดที่ฉันเช่าไว้จริงๆค่ะ ที่อยู่ส่งกลับนะวิเขาปริ้นมาดีมากแก ก็คือเขาปริ้นที่อยู่ส่งกลับให้ฉันเลย ก็คือฉันไม่ต้องไปตามหาว่าเขาคือใครนะคะ โอ้ยแกเขาแพ็คมาดีเด้อล่ะนี่คือร้านที่ฉันเคยบอกไปเมื่อเทปที่แล้วว่า ถ้าเป็นร้านที่แบบว่าดีๆ หรือแบบค่าเช่าแพงๆหน่อยเขาจะมีแพ็กเกจอย่างนี้ให้นะคะ ก็คือวิกเขาจะใส่หัวหุ่นแบบนี้ให้เราเป็นหัวโฟมโบข้างหลัง แกฉันบอกเลยนะว่าแบบเช่าร้านนี้คือคุ้มมาก เพราะว่าแบบว่าวิกสวยแล้วโบก็สวยมากคิดแค่ว่ามันจะใส่ไงแต่ว่ามันเป็นบ่วงใช่ปะมันน่าจะอยู่แบบน่าจะเป็นตรงนี้อุ้ยฉันรู้แล้วว่าอีผีเสื้อนี้มันมาจากไหน อีผีเสื้อต้องมาจาก choker แน่ๆนี่ก็จะเป็นพ็อปเขาบอกว่ามีพ็อปเกาะขาโบข้อมือสร้อย ถุงปลาทองกิ๊บติดผมบอลวิชั่น ถุงมือผ้าพันแผล choker ต่างหู นะคะ ต่างหูขออนุญาตไม่แกะออกมาให้ดูเพราะมันเล็กมาก มันเป็นปลาทองแกฉันนึกว่ามันเป็นโบมเป็นปลาทองเนี่ยมันเป็นปลาทองเดี๋ยวอ่ะนี่ เป็นสร้อยเป็นกำไลหัวใช่ปะมันจะมีกิ๊บติดผมด้วย อันนี้เป็นกิ๊บข้างหลังเขาฉันรู้สึกว่าอันนี้ก็มันทำมาดีนะตรงที่ว่ามันเป็นปักหัวอย่างนี้ใช่ปะนี่ปักหัวอย่างนี้แต่มันก็มีกิ๊บให้เราด้วย อ่ะติดไว้ก่อนถุงผ้ารูปปลาทองค่ะอุ้ยแต่ฉันชอบผ้าที่เขาเอามาทำนะแกเห็นปะ มันเป็นผ้าที่แบบมันอัดลายไว้แล้วแล้วก็สกรีนลายเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถุงผ้าก็คือเหมือนสามารถใส่ของได้มันสามารถใส่ของได้แหละแต่ปกติไม่ค่อยแนะนำให้ใส่นะคะถุงเท้าขออนุญาตไม่แกะออกมาให้ดูเพราะยังไงก็ไม่ได้ใช้นะคะ ตรงนี้จะเป็นงานผ้ามันจะเป็นเขาเรียกอะไรดีล่ะมันจะเป็นเครื่องประดับของญี่ปุ่นถ้าใครที่แบบ ชอบวัฒนธรรมหน่อยอาจจะเคยเห็นนะเป็นเครื่องประดับของญี่ปุ่นแล้วก็มีความเห็นปะข้างหลังก็จะเป็นกิฟต์ติดอย่างนี้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ปะการที่ร้านให้ผ้าอนามัยมาแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันจะสีกับกีเราแน่นอนแล้วส่วนใหญ่ร้านที่ให้ผ้าอนามัยมาแบบเนี้ยมันก็จะเป็นร้านที่แบบว่า มีเป็นชุดบิกินี่ชุดชั้นในอะไรแบบเนี้ยในองค์ประกอบชุดซึ่งเพไม่แน่ใจว่าเขาให้สเตย์มาหรือเปล่าแต่ถ้าให้สเตย์มาคนเราก็ใส่กางเกงในได้ปะวะ โอเค หากันนะคะทุกคนหากันอันนี้เป็นถุงชุดนะเป็นชุดกระโปรงโอบิ everything jingle bell นะคะ โอบิ มีตำหนินิดหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็นรอยขูดน่าจะเป็นจากคนก่อนๆวิแต่โอบิทำดีนะตรงที่ว่าเขาทำเป็นงานเกี่ยวแบบนี้เพราะว่าถ้ามันทำเป็นตีนตุ๊กแกจากที่เพเคยพูดใช่ป่ะว่ามันจะทำให้เสียเนื้อผ้านะคะเนื้อผ้าเขาดีด้วยมันเขาไม่ใช่โอบิง่ายๆนะเห็นป่ะเป็นโอบิแบบผ้ามีลายในตัวนะคะแล้วก็จะเป็น ผ้าลูกไม้นะคะสกรีนลายด้วยน่ารักมากทุกคนผ้าไม่มีลายนะคะเป็นผ้าธรรมดาอ๋อว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงให้มานะคะเป็นกางเกงขาสั้นนะคะแบบนี้ก็ทำเป็นแบบปกติเลยนะคะโอบิข้างหลังโอบิจะเป็นรูปลายแบบสกรีนสวยงามมากแล้วเนื้อผ้าก็มีลายด้วย แล้วก็จะเป็นเชือกอย่างนี้นะคะ ฟึบสองด้าน กระโปรง จะเป็นกระดุมแปะแบบนี้นะคะเห็นปะ อันนี้จะเป็นกระโปรงเป็นลายนะคะไอ้กิโมโนได้ไหมอะมันออกแนวยูกาตะมากกว่า นี่เห็นปะมีความแบบผ้าสกรีนลายสวยมากแม่ แล้วก็ข้างในเป็นผ้าล่มนะคะสีส้ม ใช้วิธีการเดียวกันกับชุดกิโมโนทุกชุดก็คือการผูก แต่การผูกข้อเสียแล้วก็คือยิ่งผูกไปใช้งานหลายคนก็คือตรงนี้มันจะลุ่ยไปเรื่อยๆตรงไหน อันนี้ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะก็จะเป็นถุงสำหรับใส่ผ้าซองกันชื้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีอะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะคะเพราะว่าบางคนเพเข้าใจนะเว้ยแบบบางคนที่แบบเพิ่งเช่าใหม่ๆหรืออาจจะมีตังค์แต่ว่าไม่มีความรับผิดชอบ แม่งชอบใส่ชุดชื้นๆเข้ามาในซอง แล้วพอเวลาใส่ชุดชื้นเข้ามาในซองอะกลิ่น มากแล้วก็ เรียกไงดีอะมาชุดมันขึ้นลาเว้ยแกแต่ฉันยอมรับนะคะว่าฉันจะไม่ใส่ชุดอะไรที่แบบมันชื้นๆเข้าไปในซองแน่ๆแล้วเขาก็มีการใส่ถุงแยกต่างหากเป็นชุดที่ใส่แล้วก็เป็นอะไรที่ดีค่ะคลีนมาก นี่อันนี้เป็นสิ่งที่เขาให้มาด้วย มันคือ ถึงลูกค้าขอบคุณที่ใช้บริการร้านเช่าที่ประทับใจและชื่นชม และชื่นชอบชุดที่เช่านะ ชมงานลูกค้าและชื่นรอชมงานลูกค้านะคะเขาเป็นคนที่ใส่ใจมากแก เป็นถุงน่ารักน่ารักอันนี้ก็คือของแถมแหละ โง่อีกแล้วมันต้องแกะตรงนี้ แกฉันไม่อยากแกะทองเลยอะ มันร้าวใจเป็นไกลดีกว่า ขนตาปลอมพี่รู้ได้ไงคะว่าหนูยังไม่ได้ซื้อขนตาปลอมมาแต่งกับชุดนี้ <laughs> เดียวค่ะแกลูกอมคือสีสวยมากไม่ใช่ลูกอมอีดอกก็คือกระดาษห่อสีสวยมากนะวิชั่นค่ะ วิชั่นร้านเนี้ยเป็นน่าจะเป็นวิชั่นปกติเลย ใช่วิชั่นปกติค่ะเป็นทุกอย่างสังเกตปะเขาจะมีความใส่ใจตรงที่ว่าทุกถุงอ่ะเขาจะเขียนรายละเอียดหมดเลยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอันนั้นเป็นอะไรชาร้านเนี้ยก็คือไม่ผิดหวังแน่ๆแล้วถ้าสังเกตดีๆเขาจะมีความใส่ใจเรื่องของแถมแล้วก็สังเกตดีๆนะคะว่าจากที่เพเคยเช่าชุดมาไม่มีร้านไหนเลยนะที่เพเช่ามาแล้วแบบว่าเขามีถุงแบบใส่ชุดแยกให้ด้วยซึ่งเพมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะก็คลิปวิดีโอนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะให้เสียแล้วเด้อ